สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็น อ่าน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขที่แอดจะมานำเสนอนะครับก็มีเรื่องราวที่ อยากนำเสนอให้กับ เอฟ ซี นะครับ เพราะว่า บ่แน่นะครับ อาจจะมีดวงมีบุญร่วมกันนะครับ อาจจะได้โชค อ่านะครับ อาจจะถูกหวย นะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะครับ อาจจะถูกหวย นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ขอบอกกับพี่น้องก่อนหน่อยนึงเนาะก็ เรื่องของพระ อ่าหรือว่า แอดเอิ้นเพิ่นว่าอาจารย์วัดโพเนาะที่เพิ่นมรณภาพไปนี่แหละครับ เป็นเรื่องที่จะต้อง มาเว้าให้พี่น้องฟังมื้อนี้เพราะว่า เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแอดมินก็ไป อยู่ที่วัดไปร่วมเป็น เจ้าภาพเนาะแล้วก็ไปเป็นผู้ ดำเนินงานอยู่ ในงานศพนะครับ ของพระ ที่ท่านมรณภาพไปเนาะหรือว่าอาจารย์วัดโพเนาะ หลายๆท่านฮู้จักที่เคยได้รับชมคลิปนะครับ ตัวเลขที่ มีก็คือฝาโลงแล้วก็อายุของ พระคุณเจ้านะครับ ที่แอดมินได้นำเสนอลงคลิปไปแล้วนะครับ ส่วนเมื่อคืนนี้นะครับ มีคนมา ร่วมสวดพระอภิธรรมนี่ สวดพระอภิธรรมศพของพระคุณเจ้านี่ เพิ่นบอกว่า เพิ่นเกิดรุ่นเดียวกันนะครับ เกิดรุ่นเดียวกันกับพระคุณเจ้านะครับ เกิดรุ่นเดียวกันกับ อาจารย์วัดโพนี่แหละครับ ที่มรณภาพไปนี่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเกิดรุ่นเดียวกัน ที่นี่เพิ่นก็มาร่วมสวดอภิธรรมคืนก่อนคืนแรกเลยนะครับ คืนแรกบ่แม่นเมื่อคืนนี้นะครับ คืนแรก อ่า เพิ่นบอกว่า พอเพิ่นกลับไปฮอดบ้านนะครับ เพิ่นกลับไปฮอดบ้าน อ่า เพิ่นบอกว่ามีมีคล้ายๆกับกลิ่นหอมกลิ่นธูปนะครับ กลิ่นหอมกลิ่นธูป อ่า ลอยตามไปนะครับอยู่ที่บ้าน แล้วที่นี่ เพิ่นก็ บ่ได้คิดหยังเพิ่นก็แค่บอกว่า เออบ่ต้องบ่ต้องตามมาส่งฉันดอกประมาณนี้นะครับ เพิ่นเป็นผู้หญิงเนาะ อ่าบ่ต้องตามมาส่งฉันดอกเพราะว่าฉัน อ่า ก็ไป ร่วมทำบุญร่วม สวดพระอภิธรรมแล้วบ่ต้องมาส่งฉันดอกเด้อเราก็เว้าให้ฟังเนาะอันนี้เป็นเรื่องราวนะครับ เป็นเรื่องราวที่เพิ่นเว้าให้แอดมินฟังเมื่อคืนนี้ หลังหลังจากคืนนี้สวดพระอภิธรรมอีกเนาะ สวดพระอภิธรรมแล้วแล้วเพิ่นก็เว้าเรื่องราวนี่ล่ะให้ฟัง เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปนอนฝันที่นี่ไปนอนฝันเพราะแต่ แต่ตอนได้กลิ่นธูปได้กลิ่นอีหยังนี่คือ คือบ่บ่บ่ทันได้หลับนะครับก็คือ บ่แม่นฝันนะครับ หลังจากนั้นเพิ่นก็หลับไป นะครับแล้วเพิ่นฝันว่า อ่าพระอาจารย์นี่ ที่มรณภาพไปนี่ แอดก็จำบ่ค่อยได้เนาะเพิ่นบอกว่าเกี่ยวกับซื้อของอีหยังจักอย่างนี่ล่ะอยู่ในความฝันระหว่างอ่า อ่าคุณแม่ท่านนี้เนาะที่เพิ่นเว้าให้ฟังนี่ คุยกันกับ อ่าพระที่มรณภาพไปนี่เพิ่นบอกว่าเกี่ยวกับการซื้อของอหย่างอย่างนี่แหละเพิ่นบอกว่า สามร้อยห้าสิบนะครับราคาสามร้อยห้าสิบ รายละเอียดแอดอาจจะบ่บ่บ่ชัดเจนเนาะเพราะว่าฮู้ฮู้แค่นี้เพราะว่าเพิ่นเว้าแล้วก็ฟ้าว อ่าเดินทางกลับมาเลยนะครับ ก็เลยบ่ได้ อ่า บ่ได้ถามรายละเอียดหลายกว่านี้เพิ่นก็บอกแค่ความฝันแค่นั้นแล้วก็เพิ่นบอกว่าเกี่ยวกับการซื้อของอหย่างจักอย่างซื้อของเรียบร้อยประมาณ ราคาเท่าใดเพิ่นบอกว่าสามร้อยห้าสิบเพิ่นก็เลยเชื่อว่าอ่าพระอาจารย์นี่ไปให้เลขไปให้โชคนะครับเพิ่นก็มาเว้าให้แอดมินฟังเมื่อวานนี้แอดมินก็เลยมาเว้าต่อนะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับสำหรับ แอดมินเองก็ อยากมาเว้าต่อให้พี่น้องฟังนะครับสำหรับตัวเลขที่เพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าอย่าลืมเด้ออัน แอดมินว่าซั่นว่าซื้อในเด้อสามห้าศูนย์นะครับแอดบ่ได้เขียนให้เด้อขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเอา สามห้า เดี๋ยวเฮ็ดมือให้เบิ่งพร้อมสาม ห้า ศูนย์เพราะว่าเพิ่นบอกว่า พระอาจารย์ ใน ในความฝันน่ะเพิ่นบอกว่าให้ ซื้อของราคาสามร้อยห้าสิบนะครับอ่ะตัวเดียวครับพี่น้องแต่ถ้าหลายๆคนถาม เอฟ ซี ว่าไปตามหลายๆสถานที่นี่ชอบเลขตัวไหนอยากซื้อตัวไหน มักส่วนตัวเด้อครับเด้ออันนี้มักส่วนตัวไม่ได้มาจาก อันสำนักใดทั้งสิ้นคือซื้อซื้อไว้แล้ว คือมักหกสาม สาเหตุที่มักหกสามเพราะว่าแอดไปประทับใจอยู่หม่องหนึ่งที่แอดมินไปจุดธูปขอ นะครับ เลขธูปสามสามหกอ่าหม่องใดกลับไปเบิ่งคลิปได้แอดมินมักหม่องหันแอดมินจะซื้อตามนั้นอ่าแล้วก็ขอแจ้ง เอฟ ซี นะครับที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า ซื้อตามไม่เคยถูกเลย บ่มีใครฮู้หรอกครับไม่มีใครรู้ว่าว่าหวยว่าเลขมันจะออกตัวไหนเนี่ยบอกเลยคนที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยคือคนปัญญาอ่อน ถ้าเขาฮู้ว่านั่นเขาซื้อเอาเองเขารวยแล้ว การให้ ตัวเลขให้ข้อมูลนี่ มันเป็นความเชื่อเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ลางเทื่ออาจจะถือลางเทื่ออาจจะบ่ถือมันพิสูจน์ไม่ได้แต่คนที่คอมเมนต์เข้ามาน่ะโอ้ถ้าเขาฮู้ว่านั่นเขาไปซื้อเอาเองล่ะ บ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นดอกหลายคนอยู่ ถ้ารู้จริง ทำไมไม่ซื้อเองเขาก็ซื้ออยู่ดอกครับ มันก็จะถือบ่ถือก็เรื่องของของเพิ่นเนาะแต่ว่าพวกที่คอมเมนต์เข้ามา โอ้งึดหลาย เจ้าคือปัญญาหน่อยแท้ถ้าเขาฮู้ว่านั่นเขาก็ซื้อถือเบิดตัว เออแล้วถ้าบ่เชื่อบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเอาก็ผ่านๆไปแค่นั้นเนาะจังแอดมินเว้าอยู่นี่แหละ บ่ฮู้ว่ามันสิถูกหรือบ่ถูกสิออกหรือบ่ออกก็บ่ฮู้ เอ้า ก็ผู้ผู้เพิ่นเพิ่นเข้าใจก็หลายอยู่ดอกผู้ ผู้บ่เข้าใจก็มีเนาะเข้าใจว่าเป็นอาจารย์ให้หวยต้องรู้ตัวไหนมันจะออกโอ้ฮู้ปานนั้นมันก็ เขาบ่ต้องไปเฮ็ดแนวอื่นหรอกครับซื้อซื้อหวยอย่างเดียว เออฝากถึงคนที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า ไม่เคยถูกเลย ไม่เคยถูกเลย เอ้า มันก็อยู่ที่ดวงเนาะจะสิให้ว่าจั่งใดเอาคลิปนี้ก็คือกันนี่ก็แค่นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางนะครับย้ำนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ทุกคลิป ทุกช่องนะครับเขาจะบอกตลอดว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมบ่แม่นว่าให้เจ้าเชื่อให้เจ้าไปซื้อ เงินในกระเป๋าท่านท่านไม่มีเงินท่านก็อย่าไปซื้อ เออหรือว่าท่านมีเงินท่านไม่ซื้อก็ไม่มีใครบังคับนะครับฝากถึงคนที่คอมเมนต์เข้ามาว่า ให้ไม่เคยถูกเลย ถ้าผู้ใดเขาแม่นปานนั้นนี่เขาบ่ไป ทำมาหากินอย่างอื่นหรอกครับเขารอซื้อเลขอย่างเดียวอ่ะจมพอแล้วสุดท้ายนะครับ สำหรับวีคนี้นะครับตัวเลขที่แอดมินชอบคือหกสามแล้วก็มื้อนี้ในคลิปนี้ที่มาบอกก็คือตัวเลขที่ พระอาจารย์อาจารย์วัดโพไปเข้าฝันแม่น้อยเนาะบอกชื่อเพิ่นโลด แม่น้อยก็เลยบอกให้ฟังเกี่ยวกับการซื้อของอหย่างจักอย่างนี่แหละในความฝันบอกว่าสามร้อยห้าสิบเราก็เลยบอกว่าอย่าลืมเด้อไปซื้อนำแน่สามร้อยห้าสิบ ก็คือสามห้าศูนย์นะครับแอดก็เลยมาบอกต่อนะครับแล้วก็ถือโอกาสมาตอบคอมเมนต์พวกที่ ปัญญาอ่อนนำเนาะเอิ่นบ่ได้ว่าทั้งเบิดเลยครับว่าเฉพาะคนที่คอมเมนต์แบบ อันสมองหน่อยจักหน่อย <laughs> เออเอาบ่บ่ได้ว่าผู้ที่เข้าใจเด้อคอมเมนต์ผู้ที่ ปัญญาหน่อยนั่นล่ะ ตอบเพิ่นจักหน่อยหนึ่งเอาสำหรับตัวเลขในคลิปนี้ก็ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายในวีคนี้เนาะอ่าที่เนี่ยอย่างหน่อยๆหลายๆคนก็บอกว่าแอดมินเคย ซื้อเลขไหมซื้อครับ แต่ว่างวดนี้ซื้อตัวไหน บวกหกสามนะครับหกสามสามหกแอดมินมักนะครับบ่แม่นว่ามันจะออก แอดมินชอบแล้วก็ความฝันของแม่น้อยเมื่อคืนนี้ที่ฝันว่าพระพระที่ เพิ่งมรณภาพไปนี่ยังบ่ทันได้ทำการฌาปนกิจเนี่ยเพิ่นไปเข้าฝัน สามห้าศูนย์ มีแค่นี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะครับก็ลำลากันไปเดี๋ยวจะออกไป งานศพ ของ อาจารย์วัดโพนั่นแหละครับเพิ่นจะทำการฌาปนกิจมื้อนี้นะครับเดี๋ยวจะไปเตรียมงานต่อนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ บ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆนะครับถ้ามักถ้าชอบในแนวเดียวกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น